ช่วงแอบแทงข้างหลัง
คุณอาร์ตธรรมดามีเพื่อนบ้างไหม
ธรรมดา
มีเพื่อนฝูงไหม รักใครมากที่สุดในบรรดาเพื่อนฝูงคุณ
เพื่อนฝูงผมก็มีเยอะนะ มีทั้งเพื่อนรุ่นพี่ที่แบบโตๆกับเพื่อนที่แบบวัยเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อะไรอ่ะ
ไม่นั่นเป็นป้ายเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเอาป้ายมาให้ดูนะว่าว่ามีมีมีเพื่อนมีแบบมีมีเพื่อนอะไรยังไงบ้างอ่ะมีรูปอดีต
ป้ายเหรอนั่นอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกผลงานไม่ใช่เพื่อน
ที่ผ่านมา
ไม่นี่เห็นไหมเนี่ยมีมี
คุณโอ
นี่เห็นไหมล่ะ
ไอโอเล่นอะไรด้วยอ่ะโอ้ยนั่นยายโอนี่
เข้าไปเข้าไป
บ้าฉันเล่นเรื่องนั้นฉันโด่งดังอ่ะดูพลังธรรมกับภัคจีราสิ
เข้าไป
เคยเป็นคู่จิ้นกันอยู่พักหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเคยเล่นละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
เอ๊ะคุณผู้ชมครับ ทีมงานคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับ
อะไร
เสน่ห์นางงิ้วตอนนี้ก็เอามาฉาย
ไม่ใช่ที่ใส่หมวกอะที่ใส่หมวกอะ
เหมือนมิวสิกวิดีโอ น่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอคุณ
คุณเริ่มเข้าวงการ
เฮ้ย
ว้าย
อ๋อ ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับ คุณนกรัชนกรุ่นพี่ที่สนิทกับคุณอาร์ตนั่นเองครับ
พี่นกไม่พี่นกบอกว่ายืนนานแล้ว
นานมาก
นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนกแล้วคุณนก
เจอกันนะก็ไม่มีปีปาก
อ่ะเชิญค่ะ
แล้วงั้นจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอ
อ๋อเซอร์ไพรส์โหขอบคุณมากเลยที่มา
เอาเก้าอี้ให้คุณนกก่อน
สวัสดีครับป้านก
ป้านกว่ะ
เราไม่เจอกันนานเลย
อ้าวก็เจอกันเมื่อวาน
จริง ๆ แล้วคุณสนิทสนมกันมาตั้งแต่กี่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่เล่นละครช่องสามเรื่องแรกเนาะ
เรื่องอะไร
เล่นเรื่องแรกพบรักสิบ
สิบ
ตอนนั้น
เกินไหม
เกินค่ะ
สิบกว่าเกือบยี่สิบแล้วพี่นก
เฮ้ย อายุเยอะๆดิ
เกินเกิน
จริงตอนนั้นมาเล่นหนังอยู่ประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้สี่สิบเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะแล้วเหรอ
ใช่
สิบเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
สิบแปดปีตอนที่เข้ามาร่วมงานกับช่องสามครั้งแรก ก็มาเจอคุณนกเลย
เจอพี่นกเลย
พอดีเรื่องแรกช่วยพี่กล้วยพี่ก้อยเขาทำละครทำเป็นดูแลเรื่อง costume
เออเออเออ
ก็เจอเขาครั้งแรก
เป็นไงเจอครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
น่ารัก
ก็เด็กกระโปโลเฮ้ยถามถาม ตอบเองก็ดูเป็นเด็กกระโปโลเงียบเงียบยิ้มยิ้มไม่ค่อยมีพิษมีภัย
ยังไม่มีไม่มี
กลัวกลัว
แล้วแสดงว่าพอเริ่มหลังจากนั้นกี่ปีผ่านไป
เราสนิทกันตั้งแต่เรื่องแรก
ใช่ตั้งแต่เรื่องแรกเลย
อืมแล้วยังไงหลังจากนั้น
วันนี้เขาก็ไม่ธรรมดา
ยังไงไม่ธรรมดา
ยังไง
ไม่พี่นกสมัยเก่าสมัยก่อนเขาจะเป็นสาวเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ไงก่อนจะเขาจะแบบ
นอนเช้านอนเช้านอนเช้า
ก็เป็นปาร์ตี้กัน
เมื่อก่อนนี้เที่ยว
เที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกัน
เนี้ย
แต่เห็นบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงที่คุณชื่นชอบมากเลย
love เลยหลงรักเขา
อ้อมพิยดา
อ๋อเหรอ
คุณถึงขั้นเนี่ยนะฮะวางแผน จีบเขาให้คนไปนัดมาเจอ
ชอบชอบอ้อมพิยดามาก พี่นก อาชอบอ้อมมากเลยติดต่อให้หน่อยสิ เอาจริงเหรอ
พี่นกสนิทกับกับ
กับอ้อมด้วย จะไปบ้านพี่นกบ่อยที่หัวหินบ้านพี่ชายาต ก็ปาร์ตี้ริมทะเลกันทุกวันเวลาไปก็ไปมีอยู่ทริปหนึ่ง เหนื่อยไงพอเหอะ
ตอนเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนั้น
รู้จักอ้อมปะ
เป็นปาร์ตี้ก็แบบขอขึ้นบ้านก่อนพี่นกก็ขึ้นไปนอน หกโมงเจ็ดโมงเช้าอ่ะ เสียงคุณพ่อคุณแม่แบบเสียงแม่รู้สึกเสียงคุณแม่มั้ง เสียงดังอ่ะ มีม้าสองตัวขี่ขึ้นมาหน้าบ้าน ม้าน่ะม้าตัวใหญ่ๆเลยอ่ะแล้วบ้านเนี่ยคือมันต้องผ่านแบบมันไม่ใช่ติดทะเลนึกออกป่ะมันผ่านมาอีกห้าหกหลังแล้วมันเอาม้าเข้ามาได้ยังไงอ่ะ ยืนอยู่หน้าบ้านเลยสองคนอาร์ตกับอ้อมอ่ะ
ขี่ม้ากัน
แล้วคุณไป
จำได้ไหม
ไม่แล้วคุณไปจีบคุณอ้อมนั้นเลยเหรอ ฮะ คุณไปจีบคุณอ้อมเขาเหรอ
ไม่รู้ท่าไหน
เขาไม่ได้เล่นกันลูก คืออย่างนี้อาร์ตี้พ่ออาร์ตี้ก็ไม่ธรรมดานะลูก
ไม่เขาเล่นกันไง
เหรอ
เขาเล่นกัน
เล่น
อ๋อเล่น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 
เขาเล่นขี่ม้ากันค่ะ อ๋อเห็นว่ามาแก้ตัวแทนพ่อ
โอเคอ่ะแล้วไงแล้วไงต่อ
เออเออเออจำได้แล้วเอาม้าขึ้นไป
แล้วไปเอาม้ามาจากไหน
คือ
ในในหัวหินไงหัวหิน
เขาก็พามาเดินเราก็แบบอุ้ยแต่เช้าออกกำลังกันดีกว่าอ้อม
อ่ะแล้วคุณไปชวนเขาได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
คุณไปชวนเขาได้ยังไง
ไม่ก็นั่งคือแบบนั่งคุยนั่งอะไรมีจริงก็อยู่กันหลายคนนะนะแล้วก็แบบ
สุดท้ายก็เหลือสองคน
สองคนก็นั่งเมาส์เมาส์จนแบบแสงอาทิตย์มา
จีบเขาไง
ด้วยความชอบเขาไง
ก็อยู่ได้นั่งก็อยู่ได้อยู่จนเช้าอ้อมเป็นเด็กเป็นคน
น่ารัก
ผมถามว่าชอบไหม
ชอบสิชอบสิหมายถึงว่า
ก็เท่านั้นแหละ
คือแบบ อ้อมอะเขาเป็นคนน่ารักใครอยู่ด้วยก็จะแบบ
จีบไหมจีบไหม
เมื่อก่อนจะจีบอาร์ต
จีบไหมเอาพูดจีบไหม
บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ห่วง
จีบอ่ะจีบแล้วยังไงติดไหมไม่ติด
ไม่แต่พอเราเข้าเราเราเข้าไป
อ้อมมายืนยันเลยไหม
จะบอกว่าเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อาร์ตเนี่ยนะคะเขาก็มาขายขนมจีบอ้อมเขามารับที่กรุงเทพเสร็จแล้วก็ไปหัวหินกันพอไปหัวหินเสร็จแล้วก็แบบว่านั่งคุยปรับสารทุกข์สุขดิบกันริมหาดชายหาดนะคะคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็แบบเกือบเช้าเลยอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็ชวนกันไปขี่ม้าต่อ อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็เป็นเพื่อนๆเล่นกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเรื่องราวเด็กๆสนุกสนานกันดีค่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วพอเราเข้าไปรู้จักเขาจริงๆอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็แบบ
มันกว่า
happy อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ happy มีความสุขคืออ้อมมันเป็นคนลุยอ่ะเป็นเด็กน่ารักอะไรเงี้ยแล้วอยู่ด้วยมันก็ happy แล้ว
ได้ข่าวว่าสารภาพรักเขาด้วยนะพี่นกคุยกับอ้อม
เฮ้ย
อ้อมเล่าให้ฟังมาอา
จริงเหรอ
เอาไว้ให้หมดจริง
คุณไปสารภาพรักเขา
งูพิษ
คุณบอกเลย
อ้อมอ้อมอ้อมบอกว่า อ้อมต้องบอกว่าเฮ้ยอาร์ตเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าจีบเจิบอะไรอย่างนี้เลยนะ
พิษอะ หลอกเปล่าใครหลอกลูก
ไม่ยอมเลย
ทำไมอ่ะ
ยังไง
เขาแล้วไม่อยากให้พ่อมีแฟนเหรือไง
ไม่อยากให้
คุณอาบอก
ทำไม
ยังไงคุณไม่สภาพรักเขาเหรอ
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เพราะว่ามันเรื่องมันนมนาน
หลายสิบปีแล้วอะ
ก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแบบอาจจะบอกว่าชอบมั้งเอ้ยชอบอ้อมนะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยังจำไม่ได้เลย
แล้วยังไงต่อยังไง
มันก็ไม่ยังไงก็ก็เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันมันก็ happy จริงๆอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นสองคนก็สุมหัวกันแกล้งพี่นก
แกล้งพี่นกอะไรเงี้ยบางทีมิตรภาพการเป็นเพื่อนเป็นฝูงนี่มันก็ยืนยาวกว่านะจริง
แต่อาร์ตก็ไม่เปลี่ยนเนาะ
ไม่เปลี่ยน
นอกจากหมายถึงว่านิสัย โดยรวม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมพี่นกว่าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อก่อนกะโหลกกะลาเขาแบบไม่ค่อย ไม่เมื่อก่อนก็แบบเล่นอ่ะเป็นแบบเฮฮาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยก็จะตลก
แล้วได้เล่นละคร
ได้เล่นละครเขา
เนี่ยขออยู่เนี่ยแหม
ไม่มีเขาไม่เคยคิดถึงพวกผมโอ้พวกอะไรนกไม่มีไม่เคย
เห็นไหม
ไม่พี่นกถ้าเอาพี่นกทำงานนะคืออาร์ตต้องมีรถตู้ไปรับ
อาร์ต
ทำไม
ขนาดนั้นขับรถมาเองนี่ยังวันนี้ยังขับรถมาเอง
คุณเห็นเขาเดินยัง
ทำไมเดินเป็นไร
แต่ก่อนจากที่เป็นนางแบบเดินเป็นไงควายซับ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 สวยสวยอะเดี๋ยวนี้
ร่างกายนะไม่ค่ะค่ะค่ะใช่ไหมพี่เออพี่
นกผ่าข่าว
เห็นไหมพี่นกผ่าข่าว
เป็นอะไรนกผ่าเป็นอะไร
เป็นไขข้ออักเสบ
อืมหายยังหาย
ยังไม่หายไงมันเป็นโรคที่เป็นตลอดชีวิต
ละครคุณอาร์ตเป็นผู้จัดกี่เรื่องละ
เรื่องนี้ที่ทำอยู่เป็นเรื่องที่สามครับเรื่องแรกคือเรื่องปาฏิหาริย์รัก
ทำไมพี่นกไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะมัน on air
พี่นกไม่ได้ดูละคร
ใช่ตรงมัน on air ยังอ่ะ
on air แล้วเรื่อง
ละครเย็นเหรอ
ใช่แล้ว
ปาฏิหาริย์รักข้ามภพ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มาเตียงนางไม้
ปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า
เออข้ามขอบฟ้า
เออ
แล้วมาเตียงนางไม้
เตียงนางไม้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงตัดต่อน่าจะใกล้ได้ดูแล้วในปีนี้แหละครับแล้วก็คิดว่านะแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณแม่สวมรอย
อันนี้คือเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามที่กำลัง
ใครเล่นหรือ
คุณป๊อปถากูลแล้วก็น้องบัวน้องบัววันศิริ
จากดาราพิธีกรมาเป็นผู้จัดชีวิตเปลี่ยนไปยังไง
เปลี่ยนมากครับ
เปลี่ยนยังไง
จะต้องมานั่งง้อคนใช่ไหม
ไอ้เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราจริงๆสิ่งที่เปลี่ยนคือหมายว่าตอนเป็นดาราตอนเป็นนักแสดงเป็นแค่เป็นเล่นละคร
อภินิหารเยอะไงอภินิหาร
ไม่ใช่หนุ่มไม่ใช่พี่หนุ่ม
ไม่ใช่ไงอย่าเอาตัวเองนะตัวเองเป็นคนเธอทำตัวเรียบๆเหมือนฉันบ้าง
ไม่ใช่พี่หนุ่ม
เข้าใจใช่ไหม
เกลียดไอ้ทำตัวเรียบๆเนี่ยแหละ
ถามโอ้เลยคืออาร์ตเป็นนักแสดงที่แบบคือ
เขามีวินัย
มีวินัย
ของเธอไร้วินัย
คำนี้ถูกต้องมีวินัย
แล้วเปลี่ยนยังไง
พอเป็นผู้จัดอะมันเราต้องดูแลทั้งหมดไงพี่หนุ่มเข้าใจป่ะต้องดูแลทั้งหมดตั้งแต่ฉากนี้คุณจะถ่ายที่ไหนไปหา location อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นใน scene deal กับผู้กำกับนักแสดงอีกเรื่องค่าใช้จ่ายอีกมันคือมันมันมันหลายส่วนอะแล้วมันทำงานกับคนเยอะ
ที่ก่อนที่คุณจะเลือกนักแสดงทั้งหมดเขาบอกบทเนี่ยคุณจะเอามาเล่นเองก่อน
ใช่แบบสมมุติว่าให้เขาไปทำอะไรที่มันดูมันทำได้เปล่าวะอย่างเช่นเราใช้นักแสดงขึ้นต้นไม้ปีนเข้าไปแล้วไปดึงไอ้ว่านพันปีอะไรออกมาอย่างเงี้ยคือดูแล้วมันไปยากแต่ว่า เราก็ต้องปีนขึ้นไปเล่นก่อนไปไปปีนดูก่อนไปทำดูก่อนว่ามันทำได้จริงเปล่าก่อนที่จะให้เขาทำอ่ะเราต้องลองก่อนถ้าทำเราทำได้ได้แล้วปุ๊บเราก็ให้เขาถ่ายรูปแปะเราให้ส่งให้นักแสดง
ว่าจะเล่นอย่างนี้
ได้แปลว่าคุณต้องทำได้
ใช่นะ
คุณนกฝากอะไรกับคุณอาร์ตไหมตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อยากจะพูด
ฝากเนื้อฝากตัวขอเล่นละครหน่อยนะคะผู้จัดค่ะ
ลูกโตแล้วลูกโตแล้ว
คุณเห็นพัฒนาการของเขาตั้งแต่เด็ก
ๆเห็นตั้งแต่แบบกะโหลกกะลาเนาะเริ่มจากเรื่องมีตี้นี่ก็แบบแอบแบบแอบมี moment แบบ จริงเหรอ มี moment แบบนี้ด้วยเหรอยังนึกปลื้มเขาว่าเขาก็เป็นเออมันมึงมันก็มีความดีมึงมีความดีอยู่บ้าง
อยากสร้าง
เออนะก็ยังมีความรู้สึกแบบเออมีอนาคตบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานรับผิดชอบไปแล้วมาเป็นผู้จัดอีกก็ยังเฮ้ยเป็นจริงเหรออาร์ตทำได้เหรอก็ยังไม่เชื่อสายตาหรอกแต่รู้ว่าเขาทำได้แต่ความที่เราเล่นกัน
เพื่อนกันนะคะ
เล่นกันมากทุกวันนี้ก็ไม่เชื่อนะ
ทำได้ทำมาสามเรื่องแล้วทำได้ทำได้
มีอะไรอยากจะอวยพรน้องคนนี้ไหมฮะ
เอาอวยพรดิ
พี่นกอวยพรนะ
จบแล้วล่ะมั้งอวยพรกันโอเคเขามีความสำเร็จกันแต่สิ่งหนึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ย
สำเร็จสำเร็จประสบความสำเร็จมากกว่านี้
มีอะไรก็ลื่นปวดหัวน้อยๆ
โอเค
แต่วันนี้เราเห็นคุณสนิทสนมเป็นห่วงกันขนาดนี้เราเชื่อว่าคู่นี้ต้องดูแลกันเป็นอย่างดีทุกรายละเอียดไม่เว้นแต่เรื่องลมหายใจคุณวันนี้เราเลยมีเคล็ดลับที่ช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะนี่เลยฮะ gift set พรีเมียมจากเดนทิสเต้มามอบให้คุณอาร์ตด้วยปกติคุณอาร์ตมอบให้กับคนอื่นเยอะแล้ว
ถูกต้องนะครับนี่นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะเดนทิสเต้เนี่ยนะครับมียาสีฟันนะสูตรใหม่ด้วยนะครับสูตร Premium Care นี่
แล้วก็ที่สำคัญมีโปรไบโอติกนะครับที่ช่วยรักษาสมดุลของแบคทีเรียในช่องปากดูแลทุกปัญหาของเหงือกและก็ฟัน
เดนทิสเต้ครับผลิตภัณฑ์เพื่อเพื่อสุขภาพช่องปากระดับพรีเมียมที่คนข้างๆแนะนำให้ใช้
โอเค
ใช้เลยคุณก็รู้ดีอยู่แล้วนี่
ผมรู้ดีอยู่แล้ว
เออผมไม่ต้องบอกอะไรมากเลยใช้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณแขกเซอร์ไพรส์มากขอบคุณคุณ
รัชนกครับ
อ้าวโอเคขอบคุณเจ้าของบ้าน
วันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตเนาะได้มาเห็นความรุ่งเรืองของคุณและดีใจกับคุณด้วย
ตกลงได้สองคิวใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ผู้จัดจะเมตตาครับ
สองคิวป่ะครับเนี่ย
นี่เขาให้แกอันเดียวก็บุญแล้วเนี่ย เขาเป็นเอ้ยเขาให้ก็บุญแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
เอาละครับ
พี่สนิทเนี่ย
และแน่นอนขอบคุณผู้จัดที่จ่ายเงินให้คุณสองคิวนะฮะขอบคุณที่ติดตามรายการตีท้ายครัวกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้บ่ายสองโมงสิบห้าทางช่องสามนี้เราไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปตีท้ายครัวเขามาหลายบ้านนะวันนี้ก็โดนที่บ้านตัวเองตอนนี้คือเละเทะมากของก็หายช่วยเอาของมาคืนผมด้วยอย่างโต๊ะนั้นน่ะก็ตั้งแต่บ้านเก่าแล้วเราก็ยกมาคือแบบ เรานั่งกินข้าวกับมันมาเป็นสิบปีอะโต๊ะตัวนั้นอะแล้วอยู่ๆอะพวกคุณมา พวกคุณก็มาเอามันไปอะแล้วคุณคิดว่าผมว่าจะรู้สึกยังไงแล้วคุณจะทิ้งตังค์อะไรไว้ให้ก็ไม่รู้อะเฮ้ยมันคืออะไรอะเอามาคืนด้วย อันนี้เนียนมากคุณอย่าไปทำแบบนี้กับบ้านใครนะครับเอาออกเอาออกเถอะขอร้องเอาออกไป
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด